โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วในวันที่สองนะคะ ในหน่วยเรื่องบ้านแสนสุขนะคะ เด็กๆรู้จักบ้านไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ว่าบ้านแต่ละหลังแต่ละอย่างเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ ลักษณะของบ้านก็มีวัสดุที่ใช้แตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นบ้าน ตึกนะคะ บ้านตึกก็ทำด้วยอะไรคะ ทำด้วยปูนนะ ต่อไปก็จะเป็นบ้านไม้ บ้านไม้ก็ทำด้วยอะไรคะ ทำด้วยไม้ สร้างด้วยไม้นะคะ อันนี้จะให้ความร่มรื่นแล้วก็เย็นนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ ต่อไป ก็จะมี บ้านเป็นกระต๊อบ สร้างด้วยอะไรคะ ช่วยเขาเรียกว่าใบจากนะคะ อันนี้หลังคาเป็นมุมด้วยจาก ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาคนสมัยโบราณหรือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะสร้างบ้านแบบนี้นะคะ แต่จะไม่แข็งแรงนะคะ สมัยนี้ก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ถ้าจะมีก็คือมีอยู่ที่ตามต่างจังหวัดหรือตามชนบทนะคะ กลางทุ่งนาเนี่ยเขาก็จะสร้างบ้านที่เป็นกระต๊อบนะคะ ให้อยู่ตามทุ่งนานะคะ อันนี้คือลักษณะของบ้านนะคะอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นบ้านตึกแถว บ้านตึกแถวเนี่ยก็จะเป็นหลายชั้น มีสอง สาม สี่ชั้น อันนี้นะคะ เป็นบ้านสมัยใหม่ สำหรับที่มีเนื้อที่น้อย เขาก็ทำไมคะ สร้างให้ทำไมคะ ให้สูงหลายๆชั้นนะคะ ใช้เนื้อที่น้อยๆนะคะ อ่า อันนี้ก็คือลักษณะของบ้านต่างๆนะคะ เป็นบ้านไม้ บ้านกระต๊อบ แล้วก็บ้านตึกนะคะอันนี้คือลักษณะของบ้านนะคะ แต่ละชนิดก็ทำไมคะ สร้างแตกต่างกัน ถ้าบ้านไม้ก็สร้างด้วยไม้ บ้านตึกก็สร้างด้วยตึกนะคะ ถ้าบ้านเป็นกระต๊อบก็เป็นบ้านที่ไม่แข็งแรงทำมาจากใบจากนะคะ จะอยู่ตามกลางทุ่งนาหรือตามชนบทนะคะ แต่ในกรุงเทพหรือในที่เจริญแล้วก็จะทำไมคะ ไม่มีนะคะ วันนี้คุณครูก็มีให้เด็กๆรู้จักเกี่ยวกับลักษณะของบ้านที่แตกต่างกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการบ้านกับ teacher นะคะ เชิญ teacher เลยค่ะ เท่ากัน
Okay, our homework for today, Alpha Mathematics. We will going to work on page ten, eleven, twelve, and thirteen. Four pages. Page number ten, we will going to write equal or not equal. Very simple. Just compare the object and write if they are the same, equal, or not the same, not equal. On the next page, we will going to learn about greater number. So you will going to compare how many monkeys versus banana. Circle the greater number. Under, it will be the rabbit versus the carrot. But this time, you are going to circle the fewer number. Fewer number. Is it the rabbit or the carrot? We will go to the next page. Count the object. Write and compare. Circle the correct symbol. On the other hand, count the object, write the number on each box provided, and then write if greater than or less than.
อ่ะเด็กๆดูนะคะ teacher บอกว่าให้เด็กทำไมคะ ดูนะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากันแล้วก็ไม่เท่ากัน อันไหนมากกว่าก็ใส่เครื่องหมายเท่ากัน อันไหนมากกว่าก็ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากัน อันนี้ให้วงกลมทำไมคะ สิ่งที่มากกว่านะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันไหนมากกว่าก็วงกลมนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นจระเข้อ้าปาก อันไหนมากกว่าก็อ้าปากไปกินภาพที่มากกว่านะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันไหนที่มากกว่าก็อ้าปากไปกินภาพที่มากกว่าค่ะ นี้
Okay, so that's all for today. Do not forget to like and subscribe, follow the page. Time to say goodbye.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye-bye.